สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมใหม่ เป็นเกมแนว FPS เกมใหม่นะครับผมชื่อว่า King of Gun นะครับผมจากที่เราได้ขึ้นข่าวให้ดูไปแล้วในหน้าเว็บของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง เปิดให้บริการโดยค่าย Winner นั่นเองนะครับผมก็ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำเกมการเล่นและก็ระบบต่างๆของ King of Gun เกมนี้ให้ชาว FPSThailand ได้ชมกันคร่าวๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตา หลักๆนะครับผมของเกม King of Gun นั่นเองก็คือ ถ้าเกิดเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะนำพาเราไปในส่วนของ Tutorial หรือว่าการแนะนำโหมดแนะนำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมได้ลองเล่นกับพี่แว่นไปแล้วนะครับผม ก็คือเล่นกันไปสักพักหนึ่งจนรู้ว่าระบบเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับผมก็ ผมขอพูดถึงในส่วนของ ตัว interface หรือว่าหน้าจอเมนูหลักของเขานะครับ คือเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้อยู่กับปืนสมกับความเป็นชื่อของ King of Gun นะครับผม ก็ผมขอพูดถึงจุดเด่นๆที่ผมคิดว่าเนี่ยแหละคือเกมนี้แม่งชูโรงได้จริงนั่นคือในเรื่องของการเส้นทางอัปเกรด คือเขาเนี่ยจะยึดติดให้เราอ่ะอยู่กับ การเก็บสะสมปืนนะครับผมปืนนี่ผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็น100กระบอกนะครับผมซึ่งมีปืนต่างๆที่เห็นเนี่ยก็จะมีทั้งปืนที่มีอยู่จริงแล้วก็ปืนที่เขาน่าจะadapt มาขึ้นมาเองนะครับผมก็เขาจะแบ่งออกมาเป็น3สายในส่วนของสาย A R แล้วก็ E นะครับผมซึ่ง จากที่ดูธงแล้วก็ตัวย่อเนี่ยน่าจะเป็น A เนี่ยน่าจะมาจากอเมริกานะครับผมแล้วก็ R เนี่ยรัสเซียแล้วก็ E เนี่ยเป็นยุโรปนั่นเองนะครับผม ในส่วนของอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเป็นในเชิงของปืนทหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ sniper rifle หรือว่าปืนไรเฟิลนะครับผมแล้วก็ปืนกลเบาอะไรอย่างนี้ ก็จะหนักไปทางปืนทหารแล้วก็ปืนรัสเซียเนี่ย ก็จะเป็นปืนแบบเหมือนปืนคนเถื่อนนะครับผมคือแรงแล้วก็คุมยากนิดนึงแต่ว่ายิงแรงนะครับผม เป็นพวก AK ที่คุ้นเคยกันดีนะครับ sniper ก็จะเป็นพวก sniper กลอย่างพวก SVD หรือ Dragunov นะครับผม โอเคในส่วนของปืนยุโรปเนี่ยจะเป็นในเชิงของปืนพวก หน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายนะครับผมคือปืนเขาจะดูไฮเทคนิดนึง อย่างพวกAWP P90 ARC A2 อะไรพวกนี้นะครับผมก็คือจะปืนเขาจะดูล้ำๆนิดนึง ในส่วนของระบบปืนเนี่ย คือเหมือนกับเราเลือกเล่นสายใดสายหนึ่งเหมือนกับเกม MMO นะครับผมก็คือ สมมุติถ้าเกิดผมรักที่จะเล่นในเรื่องของปืนทหารอเมริกา ผมก็เริ่มจากการเล่นปืนแรกก็คือปืน AR-15 ที่เขามีไว้ให้นะครับผม แล้วก็เลือกที่จะอัปเกรดต่อไป ถ้าเราก็มองเลยครับว่าเราจะเล่น M4 A1 ใช่ไหมครับเราก็ดูว่า เราจะอัพให้ไปปืนสายไหนนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องมาอัพสายอื่นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากอัปเกรดปืนนั้นให้เต็ม หรือว่าคือแบบปืนนี้เป็นแค่ทางผ่านเพื่อที่จะไปปืนใหม่ เราก็อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดไปครับผมให้ได้ปืนใหม่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ จนได้ M4A1 ที่เราต้องการนี่นะครับผม การที่เราอัปเกรดปืนมาเนี่ย เราก็จะได้เกราะด้วยนะครับ คือเกราะแต่ละเลเวลเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เรา เพิ่ม armor ให้เรา มันจะทำให้เราตายยากขึ้นด้วยนะครับผม นอกจากการอัปเกรดปืนแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ปรับแต่งปืนของตัวเองได้ด้วย โดยการใช้ค่า EXP ทางด้านขวาบนนี่นะครับ มาทำวิจัยปืนของตัวเอง เขาใช้คำว่าวิจัยปืนนะครับผม ก็คือเราจะสามารถที่จะ อัปเกรดในส่วนของพันท้ายปืน ปากกระบอก หรือว่าเลเซอร์ติดใต้ปากกระบอก ศูนย์เล็งนะครับผม magazine คือถ้าเราอัปเกรด magazine เราก็จะได้ตัวจำนวนกระสุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม นี่ปืนต่อไปของผมเนี่ยใช้ EXP ถึง 4,555 EXP เลยทีเดียวนะครับผม ก็คือ เรียกได้ว่าเล่นกันไปแบบ ยาวๆนะครับผม ถ้าเกิดใครคิดจะปลดปืนทั้งหมด คงต้องเล่นกันยาวๆ แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของตรงกลางนี่นะครับผมจะเป็นกระสุน เกมนี้เนี่ยเขาจะมีกระสุนเงินที่ใช้เงินในเกมซื้อนะครับผมที่เรียกว่าค่า SP นั่นเอง แล้วก็ค่า GP ที่เป็นจะได้จากการเติมเงินจริง แต่ว่าช่วง Closed Beta เนี่ย เขาจะใช้เขาจะมีให้กดรับค่า GP ถึง 1,000 แต้มนะครับผม ผมก็ไปกดรับมาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือ 960 แล้ว เพราะว่า ผมเน้นเอาค่า GP เนี่ยมาซื้อในตัวกระสุนทองครับผม ซึ่งทำให้ยิงแรงขึ้น เขาบอกว่ายิงขาแรงขึ้น แล้วก็ยิงไกลขึ้นนั่นเองนะครับผม คือถึงแม้จะยิงไม่โดนตัวไม่โดนหัวก็ยิงขา ยิงขาก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ครับพอเราเมื่อกี้ผมพูดถึงการปรับแต่งปืนไปแล้วก็พอเรากดปรับแต่งเนี่ย หรือเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะแยกชิ้นส่วนปืนให้เราเห็นชัดๆเลยว่าเราจะกดปรับแต่งส่วนไหนบ้างนะครับ โอเค นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นๆของเกมนี้นะครับผมก็คือผมว่าในส่วนของเส้นทางการอัปเกรดปืนเนี่ย คือเหมาะกับความเป็น King of Gun จริงๆ ก็คือถ้าคุณได้ปืนทุกกระบอกบนเกมนี้เนี่ยผมว่าคุณก็ควรจะเป็น King of Gun ได้นั่นเองนะครับผม โอเค ตกหล่นในเรื่องของระบบยศไปนะครับผมคือเกมนี้รู้สึกว่าจะไม่มีระบบยศที่เป็นระบุไว้ที่ตัวชื่อเรา พวกจ่า11 10โทแล้วพวกนี้คือรู้สึกจะไม่มีนะครับผมแต่ว่าเขาจะไปนับในส่วนของ เลเวลของปืนนั่นเอง จากที่เราได้เห็นเมื่อกี้คือเส้นทางการอัปเกรด นี่ครับคือยศที่เขาจะระบุให้เราดูใน scoreboard สมมติถ้าเกิดผมใช้อยู่ที่ AK เนี่ยผมก็จะมียศอยู่ที่ ระดับ 2 นะครับผมจนไปถึงระดับ 10 คนที่ได้ปืนระดับ 10 เนี่ยนอกจากจะได้ปืนที่แรงแล้วก็ยังมีชุดเกราะที่ ถึกอีกด้วยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะเหลื่อมล้ำสมมติถ้าเกิดมีการแข่งขันขึ้นมาเนี่ย ใครที่มียศปืนสูงๆก็จะได้เปรียบนะครับผม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เข้ามาในส่วนของโกดังอาวุธนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของปืนเนี่ย เขาก็จะเอาปืนที่เราปลดล็อกได้เนี่ยมาแขวนโชว์ไว้ที่ ชั้นวางอาวุธนะครับผมซึ่งชั้นวางอาวุธเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับผม ก็คงจะซื้อกันไปเรื่อยๆ โดยการใช้แต้ม GP น่าจะเป็นแต้ม GP นะผมในการซื้อ เรียกได้ว่าเหมือนเก็บสะสมไว้ในเกม King of Gun เลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ในส่วนของ interface หรือว่าหน้าจอหลักของเกม King of Gun เนี่ยก็พูดถึงไปค่อนข้างจะครบแล้วนะครับผมตกหล่นส่วนใดก็ขออภัยด้วย ก็เราไปดูในส่วนของการเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผม หลังจากที่เรา Quick Match มาเนี่ยก็จะเจอกับห้อง Team Deathmatch คือโหมดที่ผมเลือกเล่นนะครับผม ในเรื่องของตัวเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่า based on เกมที่เป็นรุ่นพ่ออย่าง Counter Strike นั่นเองครับผม ไม่ว่าจะเป็น Recoil หรือว่าเอฟเฟกต์เสียงปืนเนี่ยคือคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ถนัดการยิงหรือว่าการคุมเป้าในเกม Counter Strike เนี่ยเล่นเกมนี้ปรับตัวแป๊บเดียวครับ เก่งเลยผมว่า นี่ครับ อย่าง AK นี่ก็คือต้องยิงแล้วกดยิงแล้วกดนะครับ ไม่งั้นนี่เหินฟ้าแน่นอน โอเค เดี๋ยวดูกันต่ออีกสักพัก กระสุนหมดนะฮะ ยิง เล่นทั้งหมดเลยเมื่อกี้
All right, let's move out.
นี่ครับผม ตัวเกมมีความเคลื่อนไหวอย่างพลิ้ว ค่อนข้างพลิ้วเลยนะครับ นี่ แคมป์ก่อนแป๊บหัวแตก double kill ครับผม triple kill ไหม โอ้ ก็สังเกตได้ว่า ในเรื่องของเสียงเอฟเฟกต์เวลาเราฆ่าได้เนี่ย มันก็จะเป็นเสียงของDota หรือว่า original ของเขาเนี่ยคือ Unreal Tournament นั่นเองครับผม แต่เราจะคุ้นเคยในส่วนของ Dota มากกว่า โอ้ มั่วมั่ว นี่ก็เป็น Team Deathmatch นะครับผม ด่านโกดัง ที่น่าจะมีกับเกม FPS ทุกๆเกมนะครับผม เดี๋ยวลองอ่านอีกสักแป๊บนึง ไม่รู้ว่าจะมี ลุ้นได้ Triple Kill อีกทีนึงไหมฮะ ข้างหลังครับ1ตัวแล้วครับ เรื่องตุ๋ยขอให้บอกนะ โหห่างอย่างนี้คงไม่ได้ Triple Kill แล้วครับ หยิบ หนึ่งละ สอ โอ้โหได้แค่2
Rush out,
อุตส่าห์มาล้วงถึงบ้านก็ยังไม่ได้นะ triple kill ก็นี่ครับแบบหลักๆก็คือ เป็นเรื่องของตัวเกมเนี่ย เราจะคุ้นเคยกันได้ดี กราฟิกนี่ก็ลื่นๆ นี่ triple kill ครับผมอลังการดีจริงๆ มันจะมันตรงเสียงนะครับ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมตัวเกมที่ผมจะพูดถึง เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้เห็นตัวเกม King of Gun กันไปแล้วนะครับผมก็ได้อธิบาย ทั้งระบบของตัวเกมแล้วก็ตัวเกมการเล่นหรือว่า gameplay ของ King of Gun ไปพอสมควรนะครับผม ก็ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่า King of Gun เนี่ยเป็นเกมที่น่าสนใจมากเกมหนึ่งนะครับผมซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการเล่นหรือว่าการยิงเนี่ยก็ปรับตัวได้ง่ายนะครับผมคือเข้าใจได้ง่ายภาพก็โอเคครับผมกลางๆ ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นได้สนุกเกมหนึ่งแล้วก็จุดเด่นที่เรียกว่าเป็นตัวชูโรงของเขาเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของเส้นทางการอัปเกรดปืนนะครับผมที่จับมาเป็นยศของตัวละครนั่นเอง ซึ่งการที่เราอัปเกรดปืนไปเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของเกราะมาด้วย เขาก็ผูกกันไปเรื่อยๆ ซึ่งปืนในเกม King of Gun เนี่ยก็สมกับ ชื่อของเกม King of Gun จริงๆนะครับผมเพราะว่าเขามีให้ครอบครองกันเป็นร้อยกระบอกเลยทีเดียว โอเค หลังจากที่ได้เห็นกันไปแล้วก็น่าจะรู้สึกอยากเล่นกันขึ้นมาบ้างนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไป ดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บของตัวเกมเองเลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ